สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำอีกบริการเสริมหนึ่งที่เรียกว่า Drop Off ของ Shopee Lazada ในระบบเราสามารถให้บริการได้แล้วทั่วประเทศนะครับ ใบปะหน้าที่ออกมาจากระบบของ Shopee Lazada ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น สังเกตได้ว่าจะมีโลโก้ของ Kerry อยู่ ถ้าเป็นผู้ให้บริการขนส่งแบรนด์อื่น เขาก็จะเปลี่ยนโลโก้ไป เรารับได้ตามนี้นะครับ ในระบบเราจะมีอยู่ 2 บริการ มี Ninja Van Drop Off กับ Kerry Drop Off รายได้จากการทำ Drop Off ระบบจะคืนให้ทางหน้าร้าน 1.50 นะครับ หรือประมาณหักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ที่ 1.46 บาทต่อกล่อง อันนี้ผมคิดว่าเป็นรายได้เสริมที่ไม่ต้องลงทุน เงื่อนไขลูกค้าเราต้องออกใบปะหน้าออกจากระบบแบบนี้ให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเขายังไม่ได้ออกใบปะหน้ามาให้เรา เราก็คิดค่าบริการเพิ่มได้ 2-3 บาท เพราะเรามีต้นทุน การทำงานก็เข้ามาตรงนี้ครับ ไปที่ Kerry Drop Off แล้วกรอกตามที่ระบบขอ ส่วนตรงนี้นะครับ Tracking Code เราสามารถเอาเครื่องยิงบาร์โค้ดยิงข้อมูลใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการสั่งซื้อ ไม่ต้องเก็บค่าใช้จ่ายลูกค้านะครับ ระบบจะคืนค่าคอมมิชชั่นให้เราณวันถัดไป เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ติดปัญหามีข้อสงสัย อยากให้เราทำคลิปเรื่องอะไรทุกเรื่องนะครับ แจ้งมาใต้คอมเมนต์หรือทักไลน์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ